หลังจากขุดสระปี63บาดนี้เฮาแบ่งเวลาจังไดในการกลับมาบ้านมาเริ่มเฮ็ดเริ่มปลูกครับ
ช่วงเทศกาลนี่แหละครับคือมันคล้ายๆว่ามันก็เป็นแรงดึงดูดเท่านั้นเนาะ อยู่นี่คือว่าวันหยุดสิก็อยากกลับมา ปลูกนั่นอยากกลับมาปลูกนี่
ครับ
ก็ใช้เวลาช่วงเทศกาลกลับมาก็ลงสวนอย่างเดียวครับมาลุยในสวนนี่แหละมาถางหญ้าถางหยังด้วยความสุขนะเนาะ
โอ้ยละบุญเอ้ย ละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มัน มวน เศรษฐกิจพอเพียงมีความสุขล้วนล้วนบ่เป็นหนี้ เพิ่นผู้ใด ใส่นวลนวลเออเออเอย โอ้ยโอ้ ยลันนา
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ เมื่อนี้บ้านนิวสิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ1 ไร่ใส่ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดงามๆครับเกษตรผสมผสานครับมีครบเลยครับ เป็นโคกหนองนาย่อมๆครับ1 ไร่ แต่ว่าออกแบบได้สวยงามแห้งนะครับเด้อ ของพี่ไพโรจน์ชื่นชม พิกัดแปลงเพิ่นอยู่บ้านหนองบัวนะครับพี่น้องตำบลกุดหวายอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับเด้อ จากอดีตหนุ่มโรงงานครับเฮ็ดงานอยู่โรงงาน20 ปีครับลาออกมาอยู่บ้านนะครับ ฝากผลิตภัณฑ์นิวทีในเด้อครับพี่น้องเด้อนิวทีซูเปอร์ฮิวมิกอีออนใส่ได้ครับทุกอย่างทุกพืชครับเดี๋ยวสิพาไปพูดคุย กับเจ้าของแปลงเพิ่น พี่ไพโรจน์ชื่นชมนี่ครับเจ้าของแปลง1 ไร่สวัสดีครับไปครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห สุดยอดเลย
<laughs>
ครับรูปแบบเป็นยังไงครับเนี่ย
รูปแบบนี้ก็จะเป็นบ่อเป็นนาเขาเนาะครับ ก็ที่ลงกบน้ำลงป่าน้ำครับให้มันผสมผสานอยู่ในนาเขานี่แหละครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเฮาเฮ็ดแบบว่าในโซนของหน้าเขา
ครับผม
แต่ว่าก็ให้เลี้ยงกบเลี้ยงปลาพร้อม
ครับ
โอ้นี่นะครับพี่น้องเบิ่งนะครับนี่ครับกบเพิ่น เลี้ยงกบในนาข้าว
ครับ
เลี้ยงปลาในนาข้าวพร้อม
ครับผม
ครับว่าง่ายๆก็คือสิประมาณว่าเป็น โค้งหนองนาเลยอยู่นี่
<laughs>
เนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับ จักไรครับพื้นที่
พื้นที่นี่ก็1 ไร่ 3 งานครับ
1 ไร่ 3 งานนะครับพี่น้องครับนี่เบิ้งกบเพิ่นครับ
ครับผม พื้นที่เล็กๆน้อยๆ
ครับ พื้นที่เล็กๆแต่ว่าเฮ็ดออกแบบได้ดีแห้งนะครับนี่เอาเริ่มต้นเฮ็ดมาได้ดนปานใดล่ะครับแปลงนี้
เริ่มต้นก็6 เดือนครับเริ่มต้นที่ออกจากงานมาก็คือ6 เดือนนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านั้นที่ผมขุดบ่อไว้ซื้อที่ตรงนี้ไว้ก็3 ปี 2 ปีกว่าครับ2 ปีกว่าแล้ว ผมได้มาวางแผนไว้ว่า ขุดบ่อไว้เนาะแล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกมะพร้าวปลูกหยังไว้ ก็ประมาณตอนนั้นยังไม่ได้ออกจากงานก็ แต่พอมีกำลังแน่ก็ เอามาลงต้นไม้ลงหยังแน่มาขุดบ่อ ขุด โซลาร์เซลล์ ขุดเจาะน้ำบาดาลนี่แน่แหละครับแล้วก็ค่อยมาสานต่อตอน6 เดือนที่แล้วครับที่ว่าลาออกจากงานมาเนี่ยแหละครับ
ครับเป็นไทยแล้ว
เป็นไทยแล้ว
โอ้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
<laughs> ครับครับ
เป็นไทยแล้วบ่ต้องเป็นทาสผู้ใดแล้ว แสดงว่าที่แปลงนี่บ่แม่นว่าที่มูลที่เฮาเก็บเงินซื้อเอา
<laughs> ครับเก็บเงินซื้อเอาครับ
นี่พี่น้องหลายๆคนว่าบ่มีที่นี่ครับเป็นตัวอย่างที่ดีแห่งปลาหายได้ย่างทั้งผุนครับ
ครับ ครับครับ
ที่เพิ่น ซื้อได้จักปีก่อนครับที่แปลงนี่
ซื้อได้2 ปีครึ่งครับเกือบ3 ปีเนี่ยแหละครับ
ครับหลังจากซื้อปุ๊บแล้วเฮาก็เริ่มลงมือเฮ็ดเลย
ครับผมเริ่มขุดบ่อเลยครับเริ่มขุดเป็นบ่อ ขุดบ่อแล้วก็เริ่มเจาะน้ำโซลาร์เซลล์ เพื่อให้เติมบ่อเนาะครับเพราะพื้นดินแถวนี้มัน น้ำแห้งมันก็แห้งเลยเนาะอาจจะบ่มีน้ำเลยก็ได้เพราะว่ามันเป็นดินทรายเนาะครับเนาะมันบ่ค่อยเก็บน้ำ ก็เลยเจาะ โซลาร์เซลล์แล้วก็ เอาต้น บักพร้าวมาลงไว้เอาต้นไผ่มาลงไว้รอบๆเลยแหละครับ เอาต้นไม้ที่ว่ามันบ่ต้องดูแลหลายเนาะเราก็บ่ได้อยู่เบิ่งอะเนาะ เอาให้เทวดาเขาดูแลให้แน่หยังแน่
ครับ
ครับ
นั่นแสดงว่าภายนี่2 ปีแล้วที่ครับเนี่ย
ครับ2 ปีแล้วครับ
โอ้นี่คือการวางแผนนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับเด้อสุดยอดเลยนะครับ หลังจากซื้อที่ปุ๊บแล้วก็จกเป็นสาเป็นหนอง
ครับผม
นะครับเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็เริ่มปลูกไผ่
ครับ
รอบรอบแปลง
ครับ
นะครับการปลูกไผ่นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดเขาท่าแห้งนะครับฟังนี่นี่สิเป็นไผ่หยังไงนี่
ไผ่บงหวานครับ
ไผ่บงหวานนะครับเนาะ
ครับผมไผ่ที่เขาว่า เด็ดมากกับกินดิบได้เลยนะที่เขาว่ามันบ่มีกรดยูริกนั่นนะเขาว่ากันเนาะผมก็เลยเอามาใส่เบิ้ง
ครับผม ฟังนี่บงหวานอีกฟังพุ่นก็สิเป็น
ไผ่กิมซุ่งครับ
ไผ่กิมซุงนะครับพี่น้องเบิ่งการออกแบบเพิ่นสุดยอดเลยน้องที่ว่าขุดตั้งแต่2
ไผ่กิมนอครับผม ครับ
ปีที่แล้วคือตัวนั้นได้เนาะ
ครับผมครับนั่นแหละ
ก็คือสาตัวนั้นนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งอยู่ไปปะ
ครับ ครับ
นี่โซนของ นาข้าวนะครับหน้าข้าวนี่กว้างยาวหลายปานใดครับพื้นที่นี่
นาข้าว ยาว18 เมตร
ครับ
กว้างนี่ก็คือ9 เมตรครับ
9 คูณ 18ครับผม
ครับผม แรกๆนี่ก็คือผมกะสิว่าที่เลี้ยงกบมาแหละเนาะตรงมองนี่เนาะก็เลยปลูกเขาว่าสิให้กบมันอยู่ เขาบอกบ่ได้หวังผลผลิตจากเขาแสดงเนาะเพราะที่เอาเจาะแค่นี้ก็บ่ได้หยังหรอกว่าสิปลูกเขาให้กบอยู่เนี่ยแหละพอไปมา มีกบแล้วก็ต้องเอาปลาลงน้ำจะเป็นหยังหมด ก็เลย เอาปลามาลง เห็นเอาปลามาลงแล้ว ปลามันโตกว่าที่ว่า บ่อใหญ่เนาะครับเอ้ยแสดงว่าปลามันมักแบบ แบบที่แบบนี้ละมั้งผมก็เลยเอามาลงเพิ่มมาลงเพิ่มเรื่อยๆ ปลาก็หลากหลายเนาะทั้งปลาทับทิมปลานิลปลาดุก ปลาตะเพียนนี่ก็เอามาลงไว้ครับให้มัน อยู่น้ำกันไป
โอ้เอาไปเอามาปลากับกบเลยอยู่น้ำกันเลย
ครับ ครับได้อยู่น้ำกันเลย
กบนี่ปล่อยลงจักโตครับหมองนี่
200ครับกบนี่
กบ200ตัว
200ครับ
ครับปลาเด้ครับ
ปลานี่นับจำนวนบ่ได้ครับเพราะว่า เอามาปล่อยเรื่อยๆครับเห็นมันอันนี้ก็เอามาปล่อยเรื่อยๆ
อุ้ยเน้นปลาตะเพียนเนาะครับเนาะ มีจักชนิดครับ
มีปลานิลครับปลาดุกก็มีปลาตะเพียนแล้วก็ ปลาหมอก็ได้จับจากไหลน้านี่แถวนี้แหละครับจับมาได้ก็เอามาลง แล้วก็
โอ้นี่ ขนาดที่แค่19 คูณ 9
ครับครับ
ครับเอามองนี้เลิกหลายบันไดนี่ครับเดี๋ยว
มองนี่ลึก60 เซนหนึ่งครับ
60 เซนติเมตร
ครับผมเอาจอบขุดเข้าไปก็60 เซน
ครับ
แล้วก็ปูผายาง ข้างล่างเพื่อให้น้ำมันซึมนะครับเพื่อให้ปลามันได้มีมอง ลึกแน่ตื้นแน่ให้มันได้เล่นนะเนาะครับ
โอ
กบ้ให้ปลามันได้อยู่
เอามองหน้าเขานี่บานนี่ระดับน้ำนี่หลายปานใดครับ
ระดับน้ำครับ เพียงเข้านี่แหละครับประมาณนี้ละ
โอ้20 30
ครับผมประมาณ20-30นี่แหละ
ครับผมอันดับแรกนี่ก็คือเฮาดำหน้าก่อน
ครับครับ
ครับดำหน้าเนี่ยเพราะต้นเขาสูงมาหลายซ้ำใดจังเอากบมาปล่อยครับ
กระสูงพอประมาณนะครับเห็นมันขามน้ำมาจักหน่อยนึงนะครับเนาะมันกระสูงพอประมาณนี่แหละ
ครับ
ก็เลยเอากบมาลงเลยแล้วก็
โอ้ เขาก็ว่าไว้ง่ายก็เริ่มแตกกอสูงประมาณ30-40 เซน
ครับครับครับประมาณนั้นแหละครับ
ครับ ก็จังเอากบมาลง
ครับ
ครับกบที่มาลงนี่เป็นกบหน่อยป่ะครับ
เป็นกบที่ย้ายมาจากฝั่งนั่นนะครับ
ครับ
กบน้อยที่ว่าย้ายมาจากไส้ผมมีอยู่3บ่อที่แรกผมเลี้ยงอยู่บ่อเดียว ที่นี่ อันไหนมันใหญ่มันก็ใหญ่เนาะมันก็กินตัวน้อยว่าเท่นี่
ครับ
ผมก็เลยต้องแยกมาอีกบ่อห้นึ่ง
โอ ไปเดี๋ยวมาชม
ครับนะครับ อันนี้
ฟังนี่
ครับ
ว่าง่ายๆที่แรกนี่มาเลี้ยงกบอยู่นี่ก่อน
ครับบ่อนี่ครับนี่คือบ่อกบ
บ่อนี่
ครับ
ปาดขาโอ้บ่อนี่ยังงามเลยครับพี่น้องนี่ <laughs> อู้เฮ็ดดีแห้งนะครับ อู้ยคนนี่ยังมาเฮ็ดดีเลยครับเนี่ย โอ้ว่าง่ายๆก็อันนี้ก็คือบักจกขุดคือกัน
ครับครับออกแบบเองไงตามที่มักนี่แหละครับอยากได้แนวใดก็ออกแบบเอา
ครับ
ของ
เอาบ่อนี่เริ่มมาเฮ็ดจักเดือนนะครับนี่
ใจเฮามัก บ่อนี่ก็4 เดือนนะครับตั้งแต่มา6 เดือนแล้วเนาะก็ประมาณหลังจากนั้นก็2 เดือนก็เริ่มผุด
อ๋ออันนี้ก็สิกว้างยาวหลายปานใดครับบ่อหม่องนี้
4 เดือนนะ บ่มองนี่ผม บ่แน่ใจนะครับ
4 คูณ 5
ประมาณ ครับประมาณนั้นแหละครับประมาณ4 คูณ 5
ครับ คือว่าตอนแรกถ้าเอาลูกกบมาลงนี่
ครับลูกกบมาลงนี่ที่นี่ปัญหาคือ บักโตมที่มันใหญ่มันก็ใหญ่เนาะ มันก็ไปกินแต่ตัวน้อย จากผมปล่อยไป1,000นี่ ลดเอาว่ากบมันเสียไปใส่เนาะ ว่างูมากินบ่
ครับ
แต่แท้มันบ่แม่นเดี๋ยวอันตัวใหญ่มันไปกินตัวน้อย มันไปกินตัวน้อยมันก็เล้ยผมก็เลยต้องแยกไปพุ่น
โอ ครับ
แยกอีกพุ่น
แต่ว่าเฮ็ดงามแม่งนะครับเพิ่นใส่บักจกขุดตามร่อง
ครับ ครับ
คือตอนแรกนี่บักพร้าวนี่สิปลูกไว้ทางนั้นเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาง่ายๆบักพร้าวนี่สิปลูกไว้ริมคลองริมสา
ครับ ครับ
ปลูกได้2 ปีแล้ว
2 ปีกว่าแล้วครับ
จกสาแล้วก็สิปลูกบักพร้าวหันนะครับพี่น้องปลูกบักพร้าวนะครับบานตานี่ก็คิดอยากเลี้ยงกบก็เลยมาขุดนี่ครับ
ครับผม
ก็สิอยู่ระหว่างร่องกลางบักพร้าวร่องกล้วยนะครับเนาะ
ครับ
ปูพะยาง
ครับปูพายาง
ครับ
ดินมัน เป็นดินทรายนะครับเราปูพายางเผื่อไว้
โอ้แต่งามแห่งโอ้มีหอดเท่าอะไรนี่ ครับ สร้างบ้านให้เพิ่นปล่อยอันพักโต๊ะพักบุ้ง
<laughs> ครับ
ครับ พอเริ่มหนาแน่นก็เลยไปลงใส่หน้าเขาเลย
ครับ มันเป็นผมเอิ้นว่าอันนี้มันบอประถมเนาะ
ครับ
ผมใหญ่หน่อยนึงก็ใหญ่มาบอมัธยม
โอ้
อันพุ่นมาบอมหาลัยไปเลยปล่อยให้เขาจัดการไปเลยหากิน
ว่า นี่บ่มัธยม
ครับอันนี้มัธยมครับ
โอ
ที่ว่ามันใหญ่ก็ขุนน้อยนึงก็แยกใส่มานี่
้ ครับ
ที่แรกมันเป็นบอเดียวกันเนาะ ผมก็เลยแบ่งครึ่งไป
โอ้แต่ตัวนี้ใหญ่กว่านะครับเนาะ
แบ่งแยกเป็น ครับตัวนี้ใหญ่กว่าครับใส่นี้ใหญ่กว่า
เขาเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ <laughs> พูดนะอยู่ในเราใกล้พูดแล้วครับ
เอาไปสีแล้ว <laughs> เอาไปให้ไก่กิน
<laughs> ครับ
โอ้ได้ประโยชน์สูงสุดแต่ว่าเบิ่งสภาพดินนี่มองนี้มันสิเป็นดินแนวไหนครับนี่
ผมว่ามันเป็นดินทรายนะครับมัน
ออกดินทรายเลยนะครับเนาะ
ออกดินทรายเลยครับ
เบิ่งสีนะครับพี่น้องเด้อขาวจันพานนะครับเด้อ
ครับครับ ครับมันเป็นดินทรายเลยครับ
โอ้นี่ก็เลยแก้ปัญหาเวลาขุดบ่อก็เลยต้องใส่ผ้าปู
ดิน ครับผมต้องใส่ผ้าปูไว้
สุดยอดอีหลีครับนี่ครับทัดมานี่ก็สิเป็นแหน่แดงหน่อยเนาะ
ครับผมแหนแดงเอาไว้ให้ไก่
ครับ โอ้ เอาผมขออนุญาตถามเนี่ยนะครับไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพจักปีก่อนครับ
ครับ 20 กว่าปีนะครับ20 กว่าปี
20กว่าปีเลย
ครับผม
ครับ บานนี้ช่วงที่เฮ็ดงานอยู่นี่มาเริ่มคิดมาเริ่มวางแผนตอนไหนครับว่าอยากกลับมาอยู่บ้านอยากมาเฮ็ดเกษตร
แรกๆนี่คือ ผมมักในเกษตรอยู่แล้วเนาะผมมักเฮ็ดเกษตรอยู่แล้วแต่ว่ามันบ่มีโอกาสเนาะอย่างว่าเนาะเราอยู่ในกรุงเทพเราก็ มีครอบครัวอยู่พุ่นเนาะ20 กว่าปีนะครับ ผมก็เลยวางแผนว่าเกษียณเนาะ เราก็อยากกลับมาอยู่บ้านเนาะอยากมาอยู่กับ แม่กับครอบครัวนะครับเนาะ แต่ว่ามันเกิดแบบ วิกฤตคือปี63แล้วพ่อก็เสีย พอเสียแม่เพิ่นก็อยู่ผู้เดียว อีกอย่างหนึ่งก็ อยู่กรุงเทพพุ่นแล้วก็สมุทรปราการพุ่นแล้วก็ มันอยู่ยากนะครับช่วง ภาวะ โรคภัยพวกโควิดสินะครับมันก็เลยแบบ รู้สึกว่าบ้านเฮามัน อย่างน้อยมาบ้านเฮาก็ได้อากาศได้ละเนาะ แต่อากาศได้อยู่นำแม่ได้ ได้สร้าง ความฝันของเขาที่ว่าเขาอยากมาอยู่บ้านที่อยากมาปลูก อยากกินหยังเราก็ปลูก อยากเลี้ยงหยังเราก็เลี้ยงที่เราอยาก คือก็เลยได้กลับมาอยู่
ครับ
บ้านนี่แหละครับ
โอ้เริ่มต้นกันมาจากโควิด
ครับผมโควิด
โควิดนี่คือเริ่มเฮ็ดให้เฮาเบื่อแล้ว
ครับผมเริ่มแบบ
ครับ
ใส่หน้ากากไปใส่ก็ใส่หน้ากากตลอดเนี่ยผมบ่แม่นแล้วผมว่า
ครับ งานเคยมีโอมีหยังหลายๆนี่ก็เริ่มบ่มี
<laughs> ครับ ครับเริ่มสิบ่มีเศรษฐกิจก็เริ่มแย่
ครับ
ครับ
นี่โซนบ้านไก่เพิ่นก็เฮ็ดดีๆนะครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
ล้อมมันนี่ตะข่ายเหล็กไว้เลย ครับเลี้ยงจักโตครับ
20 โตครับ
20ตัวเด้อครับเด้อนี่ครับเด้อ
ครับผม
ว่าไว้ง่ายก็ถ้าเพิ่นอยากออกไปย่างเล่นก็สามารถไปทางนอกได้
ครับ ครับสนามเด็กเล่นมีสนามเด็กเล่นให้อยู่
ครับไปขี่ใส่อันกอไผ่ให้เลย
ครับผมครับ
ใส่ปุ๋ยให้
ใส่ปุ๋ยให้ไผ่แน่หยังแน่
ครับโอ้ไผ่บงหวานไปเดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งอัน บ่อปลาเพิ่นนะครับพี่น้องเด้อแหนแดงนี่เลี้ยงไว้ให้ดังแน่ครับ
ครับ แหนแดงผมเลี้ยงไว้ให้ไก่เนี่ยแหละครับไว้ผสมกับหัวอาหารไก่ลดต้นทุนแน่
ครับ โอ
เพราะว่าที่ให้หัวอาหารอย่างเดียวมันก็
้
เปลืองเนาะครับเนาะก็เลยเอาผสมแน่
ครับ นี่ ความสุดยอด
ครับผมประโยชน์ให้ปลา
บักม่วงนี่ก็ 2 ปีบ่ครับ
บักม่วงครับพร้อมสวนนี่เลยครับกับ2 ปีครึ่งนี่แหละ2 ปีกว่าครับนี่แหละ
ครับ ก็คือพร้อมที่ปีที่เฮาจกสา
ครับผมพร้อมเลย
ว่าไว้ง่ายปีนั้นก็สิลงไผ่ลงบักพร้าวลงบักม่วง
ครับ ครับกลับมาลงบักพร้าวลงบักม่วงลงไผ่ลง กล้วย
ครับ
ครับลงกล้วยลง
เอาตอนขุดสานี่เกิดโควิดหรือบ่ครับ
ตอนขุดสานี่ มันยังบ่มาฮอดโตนะเนาะครับ
ครับ
มันยังแบบอันนี้อยู่แต่ว่าแต่ผมก็วางแผนไว้ก็แล้วล่ะว่าสิเกษียณว่าสิกลับมานี่ละ
ครับ
แต่ไปไปมามา
โอ
โควิดมาฮอดโตแล้วแฟนผมก็เป็นโควิดสินะก็เลยเฮ็ดให้เฮาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเลยว่า
้
เฮากลับมาเอาอากาศอยู่บ้านดีกว่าเฮากลับมาสร้าง
โน่
ครอบครัวเฮากลับมาสร้างสวนในรูปแบบของเฮาดีกว่า
ครับ
ครับ
โอ้นี่ความสุดยอดปู๊ดโพดเองนะครับพี่น้องคุณนะครับ
ครับ
นี่ก็คือสาที่เขามาโจกปี 63ครับผมตรงนี้นี่เอาโจกเหมือนจักบาทนะมั้ง
ครับผม ตอนนี้ก็ ตอนนั้น หมดไป 30,000 กว่าบาทครับค่าจกสาร30,000 กว่าบาท
30,000 กว่า
ครับบ่รวมกับโซลาร์เซลล์กับอันนี้โซลาร์เซลล์กับเจาะน้ำบาดาลก็ 30,000 กว่าบาทคือกัน
ครับ
ครับ ที่โซลาร์เซลล์
เลิกจักเมตรครับเนี่ย
ความลึกก็ประมาณ 6 เมตรเดียวครับเท่า ข้อรถเขาจกได้ว่าประมาณ6 เมตรนี่แหละเขา
6 เมตรพุ่นบ่
ครับผม
ป๊าดเอาดินบานดินที่เฮาโจกขึ้นมาเอาไปใส่ครับ
ดินกระจกมา พื้นที่ตรงนี้มันต่ำเนาะจะกินนะครับมันเป็นพื้นที่หน้าเนาะผมก็เอาดินที่จากจกนี่แหละเอามาถมให้มันเสมอกันให้มันสูงกว่า
ครับ
ที่หน้าเนี่ยครับเอามาถมไว้ข้างๆ
โอ้ว่าง่ายๆหม่องนี้เป็นทงหน้ามาก่อน
ครับผมเป็นถุงหน้าก่อนครับเป็นถุงหน้าคือ้ข้างๆนี่แหละครับ
โอ ครับ
เป็นถุงหน้ามาก่อน
ก็เลยจกสาแล้วก็เอาดินมาถมทงหน้า
ครับผมครับ
ครับถมไปให้เป็นโคก
ครับถมให้เป็นโคกให้มันสูงให้ปลูกหยังได้
โอ้ครับลักษณะการจกนี่เพิ่นก็สิจกเป็น
เป็นตัว L นี่ครับ
ตัว L นะครับเนาะ
ครับผมเป็นตัว L
เป็นตัว L นะครับเนาะ ความกว้างกันนะสิประมาณจักเมตรครับ5-6 เมตรได้บ่
ความกว้างเป็นฐานตัว L เนี่ย20 เมตรนะครับ
โอ้ฝั่งนี่สิ20 เมตร
ครับส่วนฝั่งยาวเป็นฝั่งยาวไปข้างหน้าปุ่นก็50 เมตรครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็10 เมตร
อ๋อ
ครับ
20ความยาว50ฝั่งนี้ก็สิ10 เมตรนะครับพี่น้องฝั่งนี้10
10 เมตรครับผม
เมตร
ครับ
เลิกกับประมาณ6 เมตรเนาะครับเนาะ
ครับผม5-6 เมตรนี่แหละครับ
เอาเลี้ยงหยังแน่บัดนี้เหนียว
ในนี่ก็ มีปลาครับมีแต่ปลา
ครับ
นิ่นปลาทับทิม ปลาดุก แล้วก็ ปลาหมอก็มี
ครับ
ครับผมแล้วก็ปลา
โอ้ผมแล้วอ่อนซ่อนปลาเพิ่นแห้งเลยครับพี่น้อง
มัน รวมมิตรปลาด้วยครับอยู่นี่
หลายแห้งเนาะครับ
ได้มากกับลงครับผม
อุ
พอได้อ้ยู่
ยเบ็ดเสร็จนี่สิว่าสิฮอดหมื่นบ่ครับ
โอ้บ่ฮอดหรอกครับประมาณ
บ่ฮอด แต่ก็สิหลายพันอยู่นะครับเนาะ
3,000 กว่าแค่นั้นแหละครับ 3,000 กว่า
โอ้
ครับผม
เอาวิธีการปล่อยของเฮาวิธีการซื้อพันธุ์ปลาเฮาจังใดเฮาซื้อเทื่อเดียวเลยบ่ครับ
ทยอยซื้อครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ
ครับ
อันที่มาใหม่อันที่อนุบาลแบบผมลงกระชังไว้ก่อน ให้มันพอเอาตัวรอดได้เดี๋ยวผมไปจังปล่อย
โอ้
แรกๆคือให้มันอยู่ในกระชังก่อนอนุบาลมันก่อนจัก2 เดือนนั่นสิแล้วจังปล่อยออกข้างนอก
ครับ
ครับ
แต่ว่าปลานี่เฮาก็เริ่มเลี้ยงตั้งแต่ปีใดครับ
ปลาที่เห็นหลายๆเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่ ที่ตัดสินใจมาเฮ็ดนี่แหละครับ
อ๋อ
6 เดือนที่แล้วเนี่ยครับผม
6 เดือน เนี่ย
ก็เริ่มมาลงปลา
พอปี63พอขุดแล้วได้ลงบ่ครับตอนนั้น
ได้ลงอยู่แต่มันก็ยังมีอยู่เนี่ยครับเป็นปลาดุกลงตอนนั้นก็เป็นปลาดุก
อ๋อ ครับครับ
มันก็ยังมีแน่อยู่
เฮาก็ทยอยปล่อยมาเรื่อยๆ
ครับผมก็ทยอยปล่อยไปเรื่อย
ครับ
ตอน
หลังจากขุดสระปี63บาดนี้เฮาแบ่งเวลาจังใดในการกลับมาบ้านมาเริ่มเฮ็ดเริ่มปลูกครับ
ช่วงเทศกาลนี่แหละครับคือมันคล้ายๆว่ามันก็เป็นแรงดึงดูดเท่านั้นเนาะ อยู่นี่คือว่าวันหยุดสิก็อยากกลับมา ปลูกนั่นอยากกลับมาปลูกนี่
ครับ
ก็ใช้เวลาช่วงเทศกาลกลับมาก็ลงสวนอย่างเดียวครับมาลุยในสวนนี่แหละมาถางหญ้าถางหยังมันเป็นความสุขนะเนาะ
โอ้ วันหยุดยาว
ครับผมมันหยุดยาว
ปีใหม่สงกรานต์วันโน่นวันนี้
ครับผม
เฮาก็มาเลย
ครับผม
แต่ว่ามาแทนที่เฮาสิไปตั้งวงนั่งกินเหล้าเฮาก็เข้าสวนเฮา
ครับมาเขาสวนนี่แหละครับ
เอ
มาเอาอากาศอยู่นี่แหละ
้ ย เบิ่งปลาเพิ่นเด้อครับพี่น้องพุ่นนะครับ
มากางเต็นท์นอนอยู่นี่แหละ
ครับ
<laughs> ครับ
สุดยอดเลย
ครับ
แรงอาหารก็พอได้กินแล้ว
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่
โอ
พอได้กินแล้ว
้ โอ้ปลาหลายแห้งนะครับเด้อนี่ครับ ให้อาหารเพิ่นซุมื้ออยู่บ่ครับนี่
เว้นไอ้ข้างนอกบ่ค่อยได้ให้นะครับ
ครับ
จะมีแม่เขาไปเอาผักบุ้งมาโยนให้มันในพวกผัก้บุ้งผักนั้นแต่ข้างในก็ให้
โอ สิให้แต่ ข้างใน
ครับให้แต่ข้างในอนุบาลเขาก่อน
โอ้ซุ่มนี่ซุ่มอนุบาลไว้นี่
ครับผมที่ว่ามันยังบ่ได้ปล่อยมัน
ปลาทับทิม
ให้มันใหญ่ก็จักหน่อยหนึงก่อน
บ่อนั่นจักโตครับนี่ทับทิมนี่
บ่อนี้ 500ครับผม
500ตัว ซื้อมาตัวจักบาทเนาะ
ซื้อมาตัวละบาทตอนตัวละบาทครับ
ตัวละบาท 500 บาท
ครับผม
เอาบ่อนี่เดี๋ยวปลาดุกนี่ครับ
บ่อนี้ปลาดุกก็ประมาณ600กว่าตัว 650มันตัวละ90ตังค์ตัวนั้นครับ
จักโตครับ ครับ โอ
ปลาดุก้ ตัวน้อยๆ
ก็สิประมาณ 500-600นี่เดี๋ยวปลานิ่นนี่นะครับ
ครับ ปลานิ่นนี่ก็ลงไป500แต่ก็ไอ้ตัวใหญ่ๆก็เริ่มทยอยปล่อยมาข้างนอกแล้วมันเริ่มใหญ่กว่า
ครับ
มัน
ปลานิ่นก็ซื้อตัวละจักบาทครับ
ตัวละบาทครับปลานิ่นตัวละบาท
ก็ถือว่านี่ส่วนนี่ก็ลงทุนนี่ก็บ่หลายนะครับเนาะหลักร้อย
ครับครับ ครับครับพอมีกำลังลงอยู่พอได้อยู่
ครับแต่ละชนิด
ครับพอได้อยู่
เอ
ปล่อย้มา
ยนี่พี่น้องออนซ่อนแห่งเปิงแล้วอู้ผมบ่อยากไปไสเลย ความสุขที่แท้จริงของชีวิตเลย
<laughs> ครับ
นะครับเนาะ
นี่แหละความสุขเลยแหละครับคือ
ครับ
มันเฮ็ดให้เรามีกำลังใจพร้อมเนาะ
ครับ
มันเฮ็ดให้เราแบบ คือมีกำลังใจนะทุกอย่างมัน
โอ้ ครับ
เราเลี้ยงมาเองเราปลูกมาเองเรามันเฮ็ด เห็นต้นไม้ที่มันเติบโต เขาก็มีกำลังใจเฮ็ดต่อนะครับ
ครับ โอ
นี่แหละครับ
้ไปเดี๋ยวสิพาขออนุญาตพาพี่น้องไปเบิ่งข้างหลังนะครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดดีดีครับนี่ครับ
ครับครับ
พื้นที่1 ไร่ 3 งานนะครับเด้อ
ครับ
ออกแบบดีแห้งเอาการออกแบบของเฮาออกแบบจังไดครับพี่ไพโรจน์
ออกแบบ Excel เลยครับออกแบบในคอมเลยแฟนเขามักออกแบบเนาะครับแต่ผมเป็นสายลุย
ครับ
เขาออกแบบมาเขาอยากได้อันไหนเขาผมก็จัดการให้เขาเลย
โอ้
<laughs> แฟนเขาเป็นคนมักออกแบบ
เอา ก็คือสมมติว่าพื้นที่เฮานี่มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับ
นะครับเนาะยาวๆของสี่ละ
ครับ
ก็เขียนในแบบก่อน
ครับเขียนแบบเลยเราอยากได้คล้องแบบไหน
ครับ
หรือท่านใดที่สนใจก็ออกแบบในรูปแบบของเจ้าของโลกครับผมมักแนวใดก็ใส่โลดครับ
ครับ อาจสิวาดในกระดาษก็ได้
ครับวาดก็ได้ครับ
ไผบ่มีคอมเนาะครับเนาะ
ครับผมวาดในกระดาษนี่ละง่ายๆนี่แหละครับ
ครับคือของผมก็วาดใส่ในกระดาษนี่นะครับพี่น้องเด้อใส่ในสมุดในกระดาษ
ครับ ครับ
A4 ก็ได้เขียนเล่นๆได้เนาะ
ครับครับ
ครับ พื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพิ่นก็สิขุดคลองเป็นรูปตัว L ไปจังซั่นนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ปานโซนนี่ก็ ตอนนั้นคือสิออกแบบว่าไผ่ไว้สองฝั่ง
ครับ
นะครับเนาะ
เป็นกำแพงกั้นล้มกั้นหยังเนี่ยให้สวนเขาเนี่ยแหละที่แรกนะครับ
ครับ โอ้ นี่สั้นนี่ก็เป็นบักพร้าว
ครับ
อุ้ยสุดยอดอีดีนะครับพี่น้องงามแฮงนี่ไผ่เพิ่นเป็นนอเลยนะครับเด้อ
ครับ
2 ปีหน่อยเนาะ
2 ปีครับ2 ปีครึ่ง
นองามแฮงนะครับเด้อ
<laughs>
ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง
ครับ
ครับ เอามาตำก็ได้ โอ้บงหวานนี่สิปลูกไปประมาณจักก่อครับ
บงหวานประมาณ30กอนะครับจาก
ครับ
ครับ30กอ จากต้นหอดท้ายนี่ก็30
ขนาดแต่การปลูกไผ่นี่ก็ยังต้องปลูกแบบผสมผสานหน่อยเนาะ
ครับ
ปลูกหลายๆชนิด
ครับ
ครับบ่ปลูกอย่างเดียวนะครับนั่นทางนั้นก็มีไผ่เลี้ยงก็มี
ครับ
แล้วทั้งพุ่นก็ไผ่กิมซุ่ง
ครับ
เอาเป็นหยังคือจังต้องปลูกแบบว่าหลายๆหลายๆอย่างครับ
คือ เขาจะได้กินหลายๆอย่างครับเนาะอีกอย่างหนึ่งไผ่พวกไผ่ใส่งานเขาก็ต้องเอามาใส่เฮ็ด ห่านผักเฮ็ดหยังแน่ก็เลยต้องผสมผสานกันไปนะครับ
ครับ
เอาไว้กินก็เอาไว้กินหลายๆอย่างแน่
สิไปปลูกแต่ไผ่กิมซุ่งก็ได้กินแต่หน่อไม้กิมซุ่ง
ครับครับครับให้มันหลากหลายครับหลากหลายเพราะว่าพื้นที่แค่
ครับ
ไร่กว่าๆนี่ มันก็บ่ได้หลายนะครับเนาะพยายามเฮ็ดหยังให้มันหลากหลายไว้
โอ
ได้ห้ลากหลายทางอาหาร
ดีแฮงครับแนวคิดดีแฮง
ครับครับ
นี่ระบบน้ำเพิ่นนะครับพี่น้องแล้วก็เจาะบาดาล
เจาะบาดาลครับ
ครับแล้วก็ใส่โซลาร์เซลล์2แผง
ครับ
จุดนี้นี่รวมงบประมาณเบ็ดเสร็จหลายนะครับเทิงค่าเจาะค่าโซลาร์เซลล์
จุดนี้ค่าเจาะก็ 30,000 กว่าบาท
ครับ
รวมโซลาร์เซลล์ ก็ตีไป 40,000 นะครับ
ประมาณ 40,000
จุดนี้จุด ครับประมาณ 40,000 ครับจุด
ครับใส่ได้เลย
ครับใส่ได้เลย
สังเกตเบิ่งโซลาร์เซลล์เพิ่นก็ใส่แค่2แผงนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
บ่จำเป็นต้องไปใส่4ดอกนายเนาะ
ครับ <laughs> นี่ก็พอได้แล้ว
ผมเห็นหลายๆคนโอ้ยมันก็เอาซ้ำที่เฮาจำเป็นต้องใส่งานในสวนเฮา
ครับ
ครับก็ประหยัดงบประมาณนะครับเด้อ เคยเห็นบางสวนใส่ไป4แผงอยู่แต่ว่าใส่จริงๆแค่2แค่3ก็มี
ครับ
ครับ อันนี้เพิ่นก็ว่างไว้นะครับเด้อว่างท่อรอบสวนเลยบ่ครับ
ครับรอบไป รอบฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็ไปแค่
ครับ
จะไปฝั่งนี้ฝั่งเดียวครับแต่ฝั่งนู้นยังไม่ได้ไปฝั่งนู้นจะเป็นพุดคลองใส่ไก่นะครับไปให้ค้วามชุ่มชื้นแทน
โอ นี่ว่างท่อเพิ่มแรงดันพร้อมไปเดี๋ยวไปเบิ่งข้องใส่ไกลครับ
ครับ
สุดยอดอันนี้ระบบน้ำโซลาร์เซลล์นี่ก็เฮ็ดปี63บ่ครับ
เฮ็ดปี63แล้วผมมาต่อยอดใส่แท่งตอนผมมาอยู่นี่แหละครับ
ครับ
แรกๆก็เฮ็ดแต่ลงบออย่างเดียวครับยังบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
อ๋อ
ให้ลงบออย่างเดียว
ปีแรกก็คือเจาะไว้ซื้อบ่ทันมีแท่ง
ครับครับให้ลงบออย่างเดียว
นี่นะครับพี่น้องมองนี่มองสวยๆงามๆอีกมองหนึ่งครับนี่